กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมก็บอกได้เลยว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเกมวันนี้ ผมตะลึงมาก ก็คือจักรพรรดิเวทมนต์ของเรานั่นเองนะครับผมจูเลียสโนวาโคโนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ยังไม่รู้ skill เลยครับ แต่รู้แค่ว่าผมจะสุ่ม หาจนกว่าจะหมด คืออยากไปให้สุดเหมือนกันนะพันเพชรเนี่ยไอ้พันใบนะครับผมแต่เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนละกันนะครับผมแต่ยังไงผมบอกเลยว่าปั้นสุดแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยละกันนะครับผมตัวสุ่มพันใบตอนนี้ร้อนมาก และผมจะกดแบบ skip ด้วยนะประเดิมไปเลยแบบไวๆครับผมเราจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไปครับผม ไปครับผมเราจะกดแบบรัวๆเลยนะครับผมเราจะไม่รีรอโอเค SSR ออกมาอีก1 SSR ออกมาอีก2ครับไม่ใช่เราข้ามอย่างเดียวครับเราไม่สนใจทั้งสิ้นนะเราจะไปแบบรัวๆจริงๆครับผมไป แต่ไม่รู้สึกว่า cutscene มันก็ยังนานอยู่ดีวะทุกคน <laughs> โอเคออกมาอีกหนึ่งนะครับผมแม่ชีของเรานะฮะโอเคครับทำไมรู้สึก cutscene มันก็ช้าเหมือนเดิมวะ มันก็ลำเหมือนเดิมนะ ดูดิ feel เดียวกันเลยมันก็ลำเหมือนกันนะหรือว่า cutscene ของจูเลียสหรอที่จะไม่ลำ ยังไง โอเคครับผม มันไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมว่าไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่น่าใช่ละภาพเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย โอเคเราจะสุ่มแบบรัวๆครับผมออกมาเป็นที่เรียบร้อยตัวแรกครับผมจูเลียสของเรานะฮะนี่โอ้โหออร่าแม่งโคตรเท่ ผมยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้เนี่ยแต่ใจจริงแบบผมชอบมันแล้วอ่ะคือเจอแล้วชอบเลยนะครับตัวละครเขามาในเป็นธาตุแสงละกันนะครับผมเป็นสายแบบพลังเวทนะครับผมแบบเน้นใช้ skill เนาะโอเคครับผมเราแบบไปไวๆเลยครับอุ้ยตกใจผมนึกว่าได้จูเลียสผมไม่ใช่นะฮะ โอเคครับข้ามไปต่อครับผม ไป skip ไปเลยครับโอเค เราจะไปแบบไวที่สุดนะครับผมเพราะใบตั๋วสุ่มเราเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่า <laughs> พันใบเนี่ยสามารถจะทำจูเลียสได้กี่ดาว มาลุ้นกันดีกว่าทุกคนเราจะสุ่มแบบรัวๆเลยนะครับผมเราจะแบบไม่หยุดยั้งแน่นอนเราจะแบบถี่ๆเลย จนกว่าช่องจะเต็มอ่ะเอางี้ดีกว่า ถึงจะหยุดแล้วก็สุ่มไปโอเคตัวที่2มาแล้วครับผมโอเคครับไม่เลวร้ายครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะมันการันตี80มันเอง คือเราดวงเกลือสุดๆอะทุกคนจนมันการันตีให้กับเรานะฮะ <laughs> จะบ้า การันตีทุกรอบไม่อยู่จริงว่ะทุกคน จะรั่วนะครับผมโอเคเดี๋ยวญาติขอไป อัปเกรดช่องสักครู่โอเคครับผมมาเรามาจัดกันต่อดีกว่าหลังจากที่เราไปเคลียร์ช่องเราไปเพิ่มช่องมาทั้งหมดแล้วเนี่ยแต่ผมมั่นใจเลยเดี๋ยวก็เต็มอีกครับเพราะว่าเราตั๋วสุ่มอีกตั้ง800ใบนะครับผมไป เราจะกดแบบรัวๆเหมือนเดิมครับคือมันการันตีอยู่แล้วปะ จะหวังอะไรอ่ะทุกคนเหมือนตั้งชื่อคลิปว่าเราจะสุ่มสำหรับในเรื่องของจูเลียสนะครับผมการันตีทุกๆ80 ครั้งอะไรทำนองนั้นไหม เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้จริงๆนะฮะ ไปครับ โอเคออกอีกรอบครับผมก็อย่างที่บอกไปมันการันตีอยู่แล้วนะไม่ต้องตกใจ <laughs> รอบที่1ครับไม่เชื่อดูนะนี่รอบที่1นะครับผมรอบที่1รอบที่2ครับ รอบที่2มาแล้วนะ แล้วก็รอบที่3ต่อเลยครับผม รอบที่3ครับเจ้ามาร์ทออกมานะฮะรอบที่4ครับผม โอเคแม่ชีครับผมรอบที่4นะ รอบที่5ครับผมไปข้ามไปเลยครับโอเค รอบที่6ครับผม แต่ผมจะทำให้ดูนะฮะว่ามันจริงหรือเปล่าที่ผมคิดไว้ รอบที่7ครับ โอเค รอบที่8ครับผม ดูครับ ดูเลยฮะเห็นไหมครับผมบอกแล้วครับผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็การันตีครับผม เราจะลุ้นไปใหญ่ <laughs> เราจะลุ้นไปใหญ่นะฮะสุดท้ายมันก็การันตีให้กับเราอยู่ดีโอ้โห เหลือจะเชื่อ ดังนั้นก็ขอวัตถุดิบได้ไหมถ้าไหนๆมันจะไม่นี่ให้เราแล้วนะ ถ้าแบบมันจะเกลือให้เราแบบสุดๆแล้วผมก็ขอวัตถุดิบหน่อยละกัน ขออนุญาตรับของก่อนแต่มันน่าจะรีได้อีกนะทุกคนนะไหนๆก็สุ่มแล้วน่าจะรีให้เราหน่อยวะ แต่เวลาการสุ่มถือว่าหมดเร็วมากเลยนะครับผมมีแค่5วันเท่านั้นนะโอเคครับผมฟินเราออกมาอีกแล้วนะครับชอบมาให้ตกใจตลอดเลยนึกว่าเป็นจูเลียสนะครับผม โอเคครับไอ้โรคจิตมา ไปต่อครับผม700ใบอย่างไว คือหมดไปแล้ว300ใบ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริง ยูโน่อีกหนึ่งครับผม ข้ามไปต่อครับเราจะไปแบบรัวๆครับข้ามต่อมาอุ้ยเพิ่งได้เคยได้ก่อนนะชื่ออะไรวะผมลืมชื่อมันเฉยเลย ชื่ออะไรวะ น่าจะใช่ปะถ้าผิดออกไปด้วยครับผมอยู่ดีก็ลืมเฉยเลย อันนี้แมกมาครับอันนี้จำได้อันนี้จำได้ดีโอเคออกอีกแล้วนะผมการันตี <laughs> การันตีนั่นเองนะจ๊ะ โอ้โห แม่งเอ้ยเหมือนคนดูปิดคลิปได้เลยแล้วก็แบบเป็น feel แบบว่าเอาพันอะมาลบกับ80เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนได้ว่ามีกี่ตัวนั่นเองโอ้โหจะบ้าตาย แค่นั้นเลย โอ้โหคือเพื่อนออกก่อนการันตีได้ไหมอะมันมีไหมเพื่อน คือเห็นเรามีตั๋วสุ่มเยอะแล้วก็แบบจะล็อก rate ว่างั้นเถอะ หรือยังไงไหนพูดสิ ไหนบอกหน่อยได้ไหม ว่ามันเป็นจังไซวะพ่อหนุ่ม โอเคครับ เหมือนจะยังนะ โอเคการันตีเหมือนเดิมครับ โอ้โหช่องเต็มอีกแล้ว ขอโทษคนดูด้วยละกันนะครับผมถ้าแบบเกิดตัดคลิปบ่อยเพราะว่าแบบมันช่องมันเต็มอ่ะทุกคนก็เพราะว่าตั๋วสุ่มมันเยอะครับทำไงได้ <laughs> ขิงหน่อยละกัน คือดองมันนานมากโอเคครับผมไม่ใช่มันใครเนี่ยโอเคผมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหจูเลียสของเรา มาจนได้เพราะว่าการันตียังไงล่ะจนมา อีก80ทีเพื่อการันตีอีก1รอบครับผมไป ลุยต่อครับผม แบบไม่หยุดยั้ง บายกันต่อโอ้แม่ชีนี่มาทุกๆ80จริงๆมาสม่ำเสมอเข้าใจแหละว่า rate มันออกง่ายนะ มันน่าจะแบบกดตุ้มกดตุ้มกดตุ้มไปนะผมจะกดแบบถี่ๆเลยอะแบบให้คลิปจบภายใน3นาทีอะไรเงี้ย <laughs> จะบ้าตาย โอเคผมแม็กมาออกมาอีกหนึ่งครับ แล้วก็ยูโน่นะฮะ อีก30ทีครับผมการันตีครับ โอเค ไม่คิดจริงๆหรอ ไม่คิดจะหลุด rate จริงๆหรอ <laughs> คือต้องตามที่ผมพูดเสมอเลยนะว่าเถอะ โอเคครับผมมาอีกหนึ่งครับผมจูโน่ <laughs> จูเลียสแม่งจะไปรวมกับจูโน่จูเลอร์แล้วในตอนนี้จะบ้าตายรายวัน โอเคไปกันต่อทีครับรออะไรกันอยู่ มา แม่ชีเห็นไหมผมบอกแล้วแม่ชีจะมาทุกๆ80ใบ โอ้โห แล้วก็มาอีกนี่ไง มารัวๆอยู่แล้วครับ อยากเห็นแบบ80ทีแล้วไม่เจอแม่ชีนี่ผมน่าจะฝันไปอยู่เพราะว่าแม่ชีนี่ rate drop มันออกง่ายด้วยนะครับผม โอเคฮะ อีก30ทีครับ ไปกันต่อครับผม โอ้โห เรือจะเชื่อ เฮ้ย มาหน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน โอเคครับผม มิโนซ่านะฮะ โอเค การันตีอีกแล้วเหมือนเดิม เช่นดี เช่นเดิม เช่นเคยฮะ <laughs> แม่งเอ้ย เสมอจริงๆว่ะคนนี้ เฮ้ย แต่เอาตรงนะ rate ก่อนที่ผมสุ่มยามิอ่ะ ผมได้ยามิก่อนด้วยนะทุกคน ตั๋วสุ่มไม่เยอะขนาดนี้ด้วยนะ สรุปแล้วไอ้นี่เกลือเกินนะฮะ เหลือเชื่อจัดอ่ะ ผมไม่คิดว่าจูเรสจะเกลือขนาดนี้ โอ้โห เกลือไปไหมเพื่อน แต่อย่างว่าครับผมจะสุ่มให้หมด1,000ใบเลยนะ เพราะว่าผมจะปั้นจูเรียสแบบอันดับหนึ่งโอ้ย ออกก่อน ผมฝันไปหรือเปล่า ว้าว ว้าว ออกก่อนครับผม เป็นไง เกมบอกมึงบ่นจังเลยมึงเอาไปเลย <laughs> บ่นนักใช่ไหมเอาไปเลย เหลือจะเชื่อ โอเคครับ มา สุ่มไปต่อครับผมอีก350ใบ ก็ออกก่อนการันตีมาเรื่อยๆแหละ ผมชอบอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่เคยขัดศรัทธาอยู่แล้วอ่ะ จะออกรัวๆก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะฮะ ไม่เคยพูดอยู่แล้วว่าแบบ เอ้ยอย่าออกเลยไม่มี มีแต่แบบออกเถอะ <laughs> ออกเถอะ อย่าทำร้ายกันเลย อย่าต้องให้เจ็บมากกว่านี้อะไรเงี้ย โอเค ไหนๆก็น่าหนาล้าไปกันต่อครับผม โอ้โห ช่องมันอาจจะเต็มบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัวละครแบบ5ดาว โอ๊ย ออกก่อนอีกแล้ว เฮ้ย เหลือเชื่อ ขนลุกนะเนี่ย ไม่ใช่ลบหลู่นะครับ ผมบอกเลย เกมบอกมึงบ่นหน้ามากใช่ไหม เอาไปเลย โอ้โห อย่างที่บอกไปครับผมที่ช่องมันเต็มบ่อยก็เพราะว่าตัวละคร5ดาวที่เราสุ่มมาเรื่อยๆเนี่ยมันได้มาเนี่ย เราไม่ได้ย่อยไงทุกคน เราย่อยเฉพาะตัว3ดาวกับ4ดาวนะครับ ทำให้ตอนนี้ก็น่าจะทำให้คลังเนี่ยเริ่มเต็มแบบขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม ถ้าเกิดแบบมันตัดบ่อยต้องขอโทษจริงๆทุกคน เพราะผมมีใบเยอะจริงๆอ่ะ 1,000ใบอ่ะ ใครจะสุ่มแบบนี้ไม่มีแล้ว ผมบอกเลย ดองมาตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะได้แบบยูโน่ร่างเทพๆไปเลย หรือไม่ก็แอตตาร่างเทพๆไปเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะเป็นตัวละครจูเลียสด้วยนะ เอาตรงๆป่ะ <laughs> ผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นจูเลียสนะครับผม แต่ได้มาก็โอเค โอเค ออกมาอีกหนึ่งครับผม มาต่อครับผม เราจะมารัวๆอยู่แล้ว เราไม่ต้องสนใจอะไรมากมายอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนที่ พูดไงดี ต้องการจูเลียสอย่างเยอะ จะออกก่อนหรือออกหลังก็มา อีก190ใบครับ ยังไงต่อสิ190ใบนี้จะออกอีกสักกี่ตัว ถ้าตามเรทปกติก็3ตัวไหม แต่ตอนนี้ก็ขอโลภได้ไหม เพราะไหนๆก็มาให้เราเยอะแล้วตอนนั้นก็ขอได้ไหมจ๊ะ น้องจ๋า ข้ามไปแล้วผม เห็นแล้วแบบ ขนลุกจริง พอไม่มี5ดาวเนี่ยรู้สึกขนลุกจริง และไม่มี4ดาวด้วยยิ่งขนลุกไปใหญ่ รู้สึกแบบแหยง โอเคครับผมได้นี่มาบ่อยมาก โอเคออกอีกแล้วครับผม มาก่อนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาก่อนหรือเปล่า ผิดขออภัยด้วย คิดซะว่ามาก่อนละกัน เราจะได้ไปเป็นพลังบวกให้กับตัวเองครับ <laughs> ถ้าเราคิดลบไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ ใครๆก็อยากให้มันออกก่อนอยู่แล้วอะ มาไปกดไปอีกสักป่ะ กดไปรัวๆเลยครับ กดไปรัวๆ คืออาจเสียงอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะช่วงนี้นะทุกคนนะ เพราะว่าเป็นหวัดด้วย แล้วก็อัดคลิปแบบหลายคลิปติดนะครับผม ขออภัยด้วย มาครับ ถ้าเสียงมันเบาไปนะ แต่น่าจะไม่เบาขนาดนั้นหรอกมั้ง ก่อนจะจากกันไปก็ขอหลุดเลทหน่อยละกันนะเพื่อนนะ อีก60ใบก็มันการันตีอยู่แล้วว่าเราจะได้อีกตัวเดียวเท่านั้น เห็นปะ ผมก็ขอโลภนะ ออกก่อนการันตีได้หรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเค ออกมาอีกแล้วฟินเรา ออกมาเยอะๆก็ดีนะ ถ้าแสงเอาสุดท้ายแล้วมันก็เป็นวัตถุดิบให้กับเราได้นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าดีครับ ไม่แย่ มาต่อครับผม เราต้องการต่อมากๆ โอเคครับ ออกจากตัวได้ไหม ก่อนที่จะปิดจ็อบ โอ้โห ตกใจ มารอบสุดท้าย แบบ โอ้โห รอบสุดท้ายแม่งไม่ลุ้นหายเลย โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอเคครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผม สำหรับในเรื่องของพามาสุ่มจูเลียสจักรพรรดิเวทมนต์เองนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยสำหรับ EP 2 เป็นคลิปรีวิวนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฮะ บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.